ให้เราทำการคลายล็อกตัวกล้องนะคะ และหมุนไปยัง 45 องศาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเปิดฉากหามุมนะคะ กล้องวัดมุม Precision DE-2L ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวจะมีวิธีอะไรบ้างนะคะ เชิญรับชมในคลิปได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้ผู้ใช้งานนะคะทำการตั้งค่าลูกน้ำฟองกลมนะคะ และลูกน้ำฟองยาวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเปิดเครื่องนะคะ โดยกดที่ปุ่มสีเขียวนะคะ ต่อมานะคะให้ผู้ใช้งานนะคะทำการหมุนตัวกล้อง1ครั้งนะคะ และเลนส์กระดก1ครั้งนะคะ เพื่อเป็นการเซตตัวเครื่องค่ะ ต่อมานะคะให้เรากดที่ปุ่ม SFT นะคะ เพื่อเปิดไฟหน้าจอค่ะ ต่อไปนะคะให้ผู้ใช้งานนะคะทำการกดที่ปุ่ม0เซตนะคะ เพื่อเซตค่าองศาแนวราบให้เป็น0นะคะ ก่อนทำการเปิดฉากหามุมทุกครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการเปิดฉากหามุมนะคะ กันที่ 45 องศานะคะ ให้เราทำการคลายล็อกตัวกล้องนะคะ แล้วหมุนไปยัง 45 องศาได้เลยค่ะ เมื่อเราได้มุมที่ใกล้เคียง 45 องศาแล้วนะคะ ให้เราทำการล็อกตัวกล้องนะคะ และใช้ปรับละเอียดช่วยค่ะ เมื่อเราได้มุมที่ 45 องศาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เรากดปุ่มโฮ2ครั้งนะคะ เพื่อทำการล็อกค่ามุมองศานะคะ เพียงเท่านี้นะคะเราก็ได้มุมที่ 45 องศาแล้วค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการเปิดฉากหามุมนะคะ กล้องวัดมุม Precision DE-2L ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจกล้องวัดมุมที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กวาลูรังสิตคลอง2ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ